สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC นะคะที่เขานำมาแจกฟรีใหม่ค่ะ อันนี้นะคะทุกคนเขาจะนำมาแจกฟรีนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 10 เมษายนนี้นะคะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่า White Spiky Hair ค่ะ ก็จะเป็นทรงผมสีขาวแบบนี้เลยนะคะสำหรับข่าวสารค่ะทุกคนจะมาจาก UGC Creator ค่ะ ใน Twitter ของเขานะคะทุกคนเขาได้มีการประกาศค่ะ ว่าจะมีการแจกไอเทมนี้ฟรีนะคะ โดยเขาเนี่ยก็ไม่ได้ประกาศค่ะทุกคนว่าจะแจกจำนวนกี่ชิ้นนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะจะเป็นคนเดียวกับที่ทำทรงผมสีขาวแจกฟรีเมื่อเช้านี้นะคะ ที่เป็นทรงผมผู้หญิงค่ะสำหรับเวลานะคะที่ตรงกับเวลาที่เขาประกาศเนี่ยในเวลาไทยนะคะจะเป็นวันที่ 10 เมษายนค่ะ เวลา 8 โมงครึ่งนะคะถึง 9 โมงเช้าค่ะ ซึ่งเรานะคะแนะนำให้ทุกคนค่ะมารอนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดคลิกลิงก์นะคะ ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะทุกคนว่าจะต้องรับยังไงเนี่ยทุกคนนะคะสามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย